วันนี้รัตติยากรฟาร์มมาแพ็คผักนะคะ เพื่อจะไปส่งแม่ค้าที่ตลาดค่ะ ผักที่ฟาร์มนะคะ ก็ปลูกไว้จำนวน สามร้อย กล่องนะคะ ก็ออกทุกวันค่ะ ที่เราปลูกนะคะจะเป็นกลุ่มผักสลัดนะคะ ก็จะมีทั้ง cos มี butterhead ผักกาดหอมอิตาลีนะคะ แล้วก็ green oak red oak ค่ะ แล้วก็บางครั้งก็จะมีผักกาดหอมนะคะ แล้วก็จะเป็น red colon green colon นะคะ ส่วนมากก็เน้นๆจะเป็นพวก cos กับ green oak red oak ค่ะ แล้วก็ butterhead เพราะว่าลูกค้าจะชอบทานเยอะนะคะ ที่ฟาร์มจะเน้นปลูกขายเป็นหลักนะคะ จะมีทั้งปลีกและก็ส่งนะคะ ที่ทำเป็นถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ขายถุงละ สามสิบบาทนะคะ ก็ทำเป็นชุดให้แม่ค้าค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ ก็ทุกคนที่กำลังปลูกผักอยู่ก็จะมีปัญหาเรื่องแมลง หนอน แล้วก็สภาพอากาศนะคะ เพราะว่าฝนที่ตกลงมาทำให้ผักของเราเกิดความเสียหายนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีโรงเรือนนะคะ ก็แนะนำให้ทำโรงเรือนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผักเราสวยมากขึ้นค่ะ ผักก็จะไม่ช้ำนะคะ ผักก็จะออกมาสวยค่ะในช่วงหน้าฝนนะคะ ส่วนมากผักก็จะงามค่ะ แต่ว่าก็จะทำให้ผักเราไม่ขึ้นหัวนะคะ อย่างเช่นคอสค่ะ ใบเขาก็จะกางออกนะคะ ก็จะไม่เป็นหัวค่ะ ส่วน butterhead นี่เป็นหัวอยู่นะคะ แล้วก็ผักกาดหอมอิตาลีก็เป็นหัวค่ะ เนื่องจากนะคะ อุณหภูมิของของช่วงหน้าฝนเนี่ย มันจะไม่ อุณหภูมิจะไม่ต่ำมาก ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ลงมาถึง ยี่สิบสอง นะคะ ถ้า ถ้าฝนตกเยอะๆ อุณหภูมิก็จะต่ำลงค่ะ ทำให้ผักปลูกได้ แต่ว่าผักก็จะไม่ขึ้นหัวนะคะ ไม่เหมือนหน้าหนาวนะคะ ที่สภาพอากาศ ไม่ถึง สามสิบ องศานะคะ ทำให้ผักของเราเนี่ยสวยค่ะ แต่ก็ปลูกได้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้ทำโรงเรือนค่ะ หรือว่ามีที่พรางแสงให้เขานะคะ เพราะว่ากลางวันเนี่ยแดดจัดค่ะ แล้วก็บางวันเนี่ยอาจจะไม่แดดเลย ทำให้ผักยืดได้นะคะ ต้องสังเกตผักดีๆนะคะ ต้องเอาใจใส่นะคะ เพราะว่า ทุกวันเนี่ยเราต้องเดินเดินดูสภาพ สภาพอากาศแล้วก็ผักของเรานะคะ ให้ ให้ให้เหมาะสมต่อต่อการปลูกค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ อยากชวนเพื่อนๆมาปลูกผักกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีผักกินแล้วก็ผักไว้จำหน่ายนะคะ ทั้งคนที่สนใจอยากจะมีอาชีพเพิ่มนะคะ ก็ทำได้นะคะ เพราะว่าผัก แบบที่เราทำอยู่นี่นะคะ ไม่ต้องการการดูแลที่เยอะ แต่ก็ต้อง คอยสังเกตผักนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราปลูกไว้เราไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำทุกวันนะคะ เหมือนผักดิน แล้วก็ เราเวลาไปไหนอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้อง มาดูแลมากนะคะ จะทำให้เรามีเวลาที่จะทำอย่างอื่นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ย ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องวุ่นกับการปลูกผักเยอะนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ เป็นการปลูกผักที่ดีมากเลยนะคะ